สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวบ่อน้ำร้อนแจ้ซ้อนนะครับ อันนี้อยู่ที่ลานจอดรถ จะไป บ่อน้ำร้อนไปอาบน้ำร้อนแล้วก็แช่ไข่ มันเป็นอันนี้ที่ถ่ายให้ดูผมไม่รู้ว่าดอกอะไรใครรู้จักมั่งมันสวยจริง ก็เลยให้ดู ก็เลย เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไป อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ ดูบรรยากาศทางด้านหน้านะครับ หลังจากแนะนำสถานที่คือน้ำตกแจ้ซ้อนจะลงไปที่ ลวกไข่ไปอาบน้ำแร่ประมาณนั้นก็เตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋าสะพายไป ก็เลย เดี๋ยวผมจะพาไป น้ำตกไปอีก1 กิโลศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแจ้ซ้อน ในส่วนที่ผมกำลังจะเดินลงไปนี้ก็คือส่วน ที่เป็นห้องอาบน้ำแร่นะครับ เขาบอกว่าไม่ควรอาบเกิน10 นาทีห้ามใช้สบู่และสบู่ลงในสระข้อควรปฏิบัติเขาบอกไว้หมดแล้ว เด็ก10 บาทผู้ใหญ่20อันนี้คือบ่อรวมครับ เขามีบ่อส่วนตัว ห้องใครห้องมัน ผมจองไว้ที่ห้องหมายเลข5ก็ต้องเดินหา1 2 3 4เห็น4แล้วครับ3 4 5ก็คงจะอยู่แถวนี้ เห็นละ ห้องหมายเลข5ก็ประมาณว่า สำหรับในบ่ออุ่นเซ็นครับออนเซ็นเขาให้แช่20 นาทีประมาณ ก็ผมก็ลองดูแล้วได้15 นาทีก็รู้สึกแบบเต็มที่ก็เลยต้องขึ้นเขาก็มีอาบน้ำอันนี้เป็นบ่อส่วนตัวครับ ก็ ผู้ใหญ่50เด็ก20ก็ว่าอย่างนั้น ก็เป็นห้องสะอาด ครับเป็นห้องส่วนตัว ไม่ได้บ่อรวมบ่อรวมก็10 บาทก็ สภาพแบบนี้ <laughs> แต่ตอนอาบก็คงไม่ให้ดู ก็ หลังจากออกมาตามเส้นทางก็ เป็นประมาณนี้ก็เป็นห้องใครห้องมัน ก็ อ้าวผมต้องกลับทางไหนน่าจะเป็นทางเดิมครับ ก็หลังจากอาบน้ำมาก็เย็นตัวรู้สึกความแตกต่างครับเบาเบาเบา ก็ ขั้นตอนที่ลงไปก็ให้ไปปรับ อุณหภูมิก็คือเอาน้ำร้อนนั่นแหละค่อยๆราดตัวแล้วค่อยลงไป เสร็จแล้วก็ แช่ตามที่เขาบอกไม่นานก็ขึ้นมา นั่งพักแล้วก็อาบน้ำหลังจากอาบน้ำเย็นแล้วโล่งมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ อันนี้ก็คนเล่นน้ำตกครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นน้ำแร่ครับ ที่แช่ขาแช่อะไรได้ แช่เท้า ก็น้ำอุ่นกับน้ำร้อนไหลมารวมกันณจุดนี้ สำหรับผมเป้าหมายที่จะไปก็คือกลับไปเอาไข่ครับ เพราะแช่15 นาทีนี้ผมล่อเข้าไปครึ่งชั่วโมงละ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำอุ่นครับ ก็เป็นบ่อน้ำแร่ก็เล่นตรงนี้ได้ก็ไม่เสียตังค์ครับ ประชาชนเขาไม่เล่นแต่หลังจากโน้นเขาไม่ให้เล่นเขาก็น่าจะร้อนเกิน เขาก็ปรับให้น้ำลงมาประมาณนี้ ไม่ให้ร้อนเกิน ก็เดี๋ยวผมจะไปเอา ก็เท่าที่ดู มันไม่มีอายพุ่งขึ้นผมว่ามันไม่น่าจะร้อนเท่ากับ ดอยผ้าห่มปกหรือแม่ขสาอะไรพวกนั้น พวกนั้นจะร้อนแบบระอุพุ่งพุ่งขึ้นมาเลย แต่นี้เขาก็บอกว่า70 องศาก็ร้อนนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาไข่ที่ผมแช่ไว้ เขาก็บอกว่ามันมีหลงมีอะไรกันแต่ก็คงไม่ถึงขั้นขโมย
อันเด็ก ก็ใส่ลุ้นเนาะใส่ก้อนน่องแล้วเหรอใส่ก้อนอันนี้แล้วเหรอ
อันไหนของผมเนาะ
อันนี้ใส่ก้อนมูนะฮะ
ไหน
หมูไข่หมอง
ของผมครับ
ตีหลอบก่อนแน่อันดอ
ไหนเนี่ยครับ
หลอบตีอันแท่นนักแล้วไม่เนาะ
ก่อนก็เอาไปกินมาแล้ว เอาไปกินมาแล้วเนาะ
ไปใจเนี้ยแท่นนักเอานั่นลุ้นเนี่ยไม่เนาะโกยใส่ถุงนะ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นอันนี้ของเรา
ไข่นกกระทา
ผม คงดึงไม่ผิดนะ
เป็นอย่างนั้นนะ จะเป็นอย่างนั้นนะใส่ก้อนหมูน่ะ
<laughs> ครับ ไปอาบน้ำแร่มาแล้ว <laughs> ใส่ไว้
อ๋อ
ก็เขาบอกว่าให้15 นาทีผมก็คงเลยไปแล้วเป็นครึ่งชั่วโมง
เลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปดูสภาพไข่ว่าเป็นยังไง ก็คนนิยมมาเอาไข่แช่น้ำแร่ ความแตกต่างเขาบอกว่า ไข่ที่แช่น้ำร้อนเนี่ย ปกติไข่เราต้มไข่ขาวมันก็จะแข็งใช่ไหมครับถ้ามันสุก อันนี้เป็นไข่ขาวจะเละครับ ไข่แดงจะแน่นเป็นก้อนประมาณนั้น ลักษณะของ การ แช่ แล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่อยเล่น โอ้เท้าหลุดลูก
อันนี้จะให้ดูบรรยากาศ รอบๆเดี๋ยวผมจะไปหาที่นั่งกินไข่ดูไข่ว่า แช่ขึ้นมาเป็นยังไง ครับ
เอาพี่พลอยถ่าย
ก็เป็นอุทยานครับใครจะผ่านเข้ามาก็ต้องเสียค่าเข้าก็ คนก็มาพอสมควร การจัดเก็บก็น่าจะได้เยอะพอสมควรเพราะว่า เขาเก็บที่120 บาท ก็บ่อน้ำร้อนทุกที่ครับก็มีแต่ความนิยมเขาก็จะมาแช่นี่กิน อันนี้ผมก็คงจะไม่ไปถึงลานจอดรถ เดี๋ยวผมจะหานั่ง ที่ ร้อน โอ้หลังจากแช่น้ำอุ่นมาลักษณะของร่างกาย ต่างกันครับตอนก่อนแช่ครับแตกต่างจริง อันนี้ เดี๋ยวผมจะ กินไข่แช่ไม่รู้เอามาถูกของตัวเองหรือเปล่า
ถือได้
เพิ่งเอาขึ้นมาร้อนครับเดี๋ยว หลังจากนี้ก็จะคงไปเก็บไปทิ้ง มันเป็น <laughs> ข้างนอกมันไม่สุกอะครับ ข้างในมันก็เละ เอ๊ะพี่ปกติถ้ามันสุกมากๆนี่มันแข็งหมดไหมหรือข้างนอกไม่แข็งเลย ไข่ขาวไม่แข็งเลยเหรอ
มันไข่ขาวมันจะไม่แข็ง
ไม่แข็งเลยนะ มันจะต่างกับไข่ต้มอย่างนี้นะ สรุปแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับแช่นานหรือแช่ไม่นานครับ ไข่ขาวมันไม่แข็งครับจะสุกยังไงไข่ขาวก็ไม่แข็งเป็นอันว่าสำหรับการกิน ไข่อันเนี้ย ใช่ครับเนี่ย พอเอิญผมไม่ชอบกินดิบเท่าไหร่นะ ผมก็จะหาที่ทิ้งขยะแหละพี่น้อง ก็ สำหรับ การกินไข่นี่เดี๋ยวผมก็ เอามาเป็นผมรู้มันไข่ขาวมันจะเป็นอย่างนี้ สรุปแล้วการกินไข่เค็มออนเซ็นผมก็คงจะไม่กินเพราะว่าไข่ขาวมันไม่สุกกินแล้วมันเค็มๆกินแล้วมันชิดครับผมไม่กินดิบอยู่ด้วยก็เลยไม่กิน สำหรับ การกินไข่ออนเซ็นของผมก็คงไม่กินครับก็เอามาแช่ พอได้รู้แล้วว่า รสชาติเป็นยังไง เขาบอกว่าจะให้สุกยังไงเป็นชั่วโมงไข่ขาวมันก็ยังเละครับก็คงจะเละเพราะว่าบ่อที่ผมแช่เขาบอกแช่15 นาทีพอดีสำหรับการกินไข่นี่ผมแช่ไปทั้งครึ่งชั่วโมง เพราะลงไปแช่น้ำร้อนขึ้นมา เอามาลองแกะอันหนึ่งเหมือนที่ผมกินให้ดูครับมันเละ แล้วก็มันเค็มๆกินแล้วคิดผมก็เลยไม่เอาผมไม่กิน ก็คงเอาเป็นความรู้พอได้มา ประมาณนั้น ก็สำหรับทริปอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ก็คงจะจบที่น้ำตกก็แช่น้ำร้อนก็แช่ไข่ฮุนเซน ออนเซน อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนก็คงจะไม่ไปต่อ คงจะไม่ประมาณเท่านี้ ก็คงจะสุด ก็จบตรงที่จอดรถ ก็จะมาให้ดูดอกไม้นี่เหมือนเดิมครับ เพราะผมไม่เคยเห็นว่า เครื่องฟ้าน่ะรู้แต่อีกดอกหนึ่ง ผมไม่รู้ ว่าคือดอกอะไร ดูแล้วบอกด้วยครับถ้าใครรู้จักผมก็ไม่เคยเห็นดอกไม้ชนิดนี้มาก่อน ก็ทั้งหมดเป็นดอก ใบสีเขียว ดอกอะไรไม่รู้แต่สวยงามมากครับ สำหรับคลิปอุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อนน้ำตกแจ้ซ้อน บ่อน้ำร้อนแจ้ซ้อนผมก็คงจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆที่ไหน คนไหนมีโอกาสมาจังหวัดลำปางมาอำเภอแจ้ซ้อน แจ้ห่มครับก็แวะเข้ามาเที่ยวครับ เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนหลายอย่าง